เมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วรุ่งขึ้นอีกวันท่านป้าฉวีวาดก็ว่าจ้างเรือสำเภาหนึ่งลำขนทรัพย์สมบัติลงเรือและนำละครของเจ้าจอมมารดาอัมพาซึ่งตกมาถึงท่านนั้นลงเรือทั้งโรงพร้อมทั้งเครื่องละครและดนตรีปี่พาทย์รวมเป็นคนหลายสิบคนท่านลงเรือที่แม่น้ำใกล้ๆวังหน้าตอนใกล้ค่ำ แล่นเรือไปทั้งคืนพอเช้ามืดก็ออกปากน้ำท่านเหลียวไปดูทางท้ายเรือเห็นเรือกลไฟจากข้างของหลวงแล่นตามมาลำหนึ่งแสดงว่าทางกรุงเทพรู้แล้วว่าท่านจะหนีจึงส่งเรือหลวงออกมาตามจับตัวเรือหลวงคงจะออกตอนดึกจึงมาถึงทันที่ปากน้ำท่านเล่าว่าท่านยกมือนมัสการพระสมุทรเจดีย์และอธิษฐานว่า หากบุญญาบารมีท่านยังมีอยู่แล้วขอให้เรือสำเภาใช้ใบของท่านออกทะเลหลวงไปให้ได้ตลอดรอดฝั่ง ท่านบอกว่าพอท่านอธิษฐานเสร็จ เรือหลวงที่แล่นตามไปนั้นก็จักหักลงพอดีต้องทอดสมออยู่กลางน้ำ เรือของท่านใช้ใบไปจนถึงเมืองเขมร ทั้งหมดเป็นเรื่องราวของหม่อมเจ้าฉวีวาดปราโมชซึ่งเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าที่ถ่ายทอดไว้ในหนังสือโครงกระดูกในตู้ของพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชภายหลังเกิดเพลิงไหม้ขึ้นกลางดึกใกล้โรงเก็บดินปืนในวังหลวงเมื่อปีพุทธศักราชที่ 2417 จนทำให้กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญต้องหลบไปอาศัยในสถานกงสุลอังกฤษเพื่อขอความคุ้มครองจากนั้นหม่อมเจ้าฉวีวาดก็ลงเรือลี้ภัยไปพึ่งบารมีสมเด็จพระนโรดมพรหมบริลักษ์หรือนักองค์ราชาวดีกษัตริย์แห่งเขมรกระทั่งได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระราชเทวีและมีพระราชโอรสกับท่านหญิงหนึ่งองค์คือพระองค์เจ้าพานดุรีตามที่ปรากฏในหนังสือโครงกระดูกในตู้ ครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราชที่ 2467 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เสด็จเยือนกรุงพนมเปญทำให้ทรงรู้จักสนิทสนมคุ้นเคยกับพระองค์หญิงมาริกาพระธิดาของสมเด็จพระนโรดมพรหมบริลักษ์หรือนักองค์ราชาวดีกษัตริย์แห่งเขมรพระองค์หญิงมาริกาทรงเสกสมรสกับพระองค์เจ้ายุคันธรพระเชษฐาต่างมารดาพระองค์เจ้ายุคันธรทรงมีพระทัยฝักใฝ่อยู่กับราชสำนักสยามจึงเป็นที่ขัดใจของฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมถึงขนาดหาเรื่องเนรเทศพระองค์ออกไปจากบ้านเกิดเมืองนอนระหกระเหเร่ร่อนไปหลายที่ส่วนพระองค์หญิงมาริกายังคงประทับอยู่ในกรุงพนมเปญไม่ได้ตามเสด็จพระสวามีจึงมีโอกาสถวายการต้อนรับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพคราวเสด็จเยือนนครวัด ต่อมาพระองค์ทรงได้ข่าวว่ามีเจ้านายเขมรเข้ามาตกระกำลำบากอยู่ในหัวเมืองสยามจึงส่งหนังสือมาถวายขอความกรุณาสมเด็จให้ทรงช่วยสืบหา หากว่าเป็นจริงก็จะทรงสงเคราะห์ช่วยเหลือเจ้านายองค์นั้นต่อไป ในสมัยรัชกาลที่ 6 ปีพุทธศักราชที่ 2467 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงได้รับหนังสือส่วนพระองค์จากพระองค์หญิงมาริกาซึ่งในหนังสือนั้นมีเนื้อหาโดยสรุปว่าพระองค์ทรงได้ข่าวว่ามีเจ้านายเขมรเข้ามาตกระกำลำบากอยู่ในหัวเมืองสยามจึงใคร่ขอความกรุณาสมเด็จกรมพระยาดำรงก่อนที่จะทรงเกษียณราชการให้ช่วยสืบหาหากว่าเป็นจริงก็จะทรงสงเคราะห์ช่วยเหลือเจ้านายองค์นั้นสืบไป สมเด็จกรมพระยาดำรงก็ทรงช่วยสืบหาเจ้านายที่ว่านั้นผ่านทางกระทรวงมหาดไทย ถัดมาอีก2 ปีจึงได้รับรายงานจากเจ้าเมืองพิจิตรว่าได้พบชายเขมรอ้างตัวเป็นเชื้อพระวงศ์ชื่อพระองค์เจ้าพานดุรีมารดาเป็นเจ้านายสยามพระนามว่าหม่อมเจ้าหญิงชวีวาทจึงนำตัวไปสอบสวนพร้อมถ่ายรูปไว้ก่อนจะส่งเป็นรายงานมาทูลถวายพร้อมกับหนังสือฉบับหนึ่งจากพระองค์เจ้าพานดุรีโดยมีเนื้อหาว่า ขอพระเดชะปกเกล้าปกกระหม่อมขอพระราชทานกราบถวายบังคมทูลกรมพระดำรงราชานุภาพขอทราบใต้ละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอเล่าความตามต้นเนิ่น เมื่อแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หม่อมเจ้าชวีวาทได้ออกจากพระราชอาณาเขตสยามไป ที่พึงอาศัยอยู่ในประเทศเขมร ได้บังเกิดข้าพระพุทธเจ้าคนหนึ่งแล้วได้เล่าความบอกว่าเป็นพระราชตระกูลในสยามตั้งแต่ข้าพระพุทธเจ้ารู้ความมาก็ตั้งใจว่าจะทำนุบำรุงชาติสยามให้อุตมะชาติอยู่บรรลุมาถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จรัชกาลที่ 6 หม่อมเจ้าแม่ได้กลับมาอยู่ในสยาม 16 ปีนี้แล้วข้าพระพุทธเจ้าก็ได้พยายามตามมา หวังใจจะได้พึ่งพระบุรพโพธิสมภาร ตั้งแต่เกิดมาข้าพระพุทธเจ้าเกิดมารู้ตัวว่าพระมาดาเป็นชาติสยามก็ตั้งใจจะรักษาชาติสยามให้อุตมชาติ ที่ข้าพระพุทธเจ้าเข้ามานี้จะได้แคลงคล้ายยกเนื้อยกตัวดูถูกพระเจษฎาพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็หาไม่ ประโยชน์จะสืบหาพระมารดาให้เห็นเท่านั้น แล้วจะไม่ให้ระคายในพระราชตระกูลสยามด้วย ควรไม่ควรก็ตามแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเพราะข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนเขมรเข้ามาใหม่ และไม่รู้ความผิดชอบลงชื่อพานตุรี สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้มีหนังสือทูลถวายรายงานไปยังสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเสนาบดีมหาดไทยโดยมีเนื้อหาบางตอนว่า หม่อมเจ้าหญิงชวีวาทซึ่งผู้นั้นอ้างว่าเป็นมารดานั้นเราเคยรู้จักตัวและทราบเรื่องประวัติอยู่ คือเป็นหม่อมเจ้าในกรมขุนวรจักรธรานุภาพเมื่อรุ่นสาวได้แต่งงานกับกรมหมื่นวรวัฒน์สุภาภรณ์แล้วประพฤติตัวเสเพล หนีออกไปเมืองเขมรแต่ในรัชกาลที่ 5 ชั้นเดิมดูเหมือนไปได้เจ้าเขมรเป็นผัว แล้วไปประพฤติตัวเสเพมีผัวต่อไปอีก คงปลายตกเป็นคนอนาถา เจ้าปุกในเจ้าฟ้าอิสลาพงศ์ซึ่งออกไปได้เป็นพระองค์อัครนาลี อยู่ที่เมืองพนมเปญ ออกเงินช่วยส่งกลับมากรุงเทพ แต่เดี๋ยวนี้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรหาทราบไม่ จากนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรง ก็ทรงมีพระอักษรกลับไปยังพระองค์เจ้าหญิงมาริกา เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น สมเด็จกรมพระยาดำรงก็ทรงได้รับหนังสือของพระองค์เจ้าหญิง กราบทูลตอบมาว่า พระองค์หญิงทรงรู้จักสองแม่ลูกคู่นี้ดี โดยเคยเรียกหม่อมเจ้าฉวีวาดไปทำลูกกวาดในวังของท่าน ตัวพระองค์เจ้าพานดุรีก็ทรงคุ้นเคย เพราะไปที่วังของท่านอยู่เนืองๆ พระองค์เจ้าพานดุรีนี้แต่เดิมชื่อนุช บ่าวไพร่ในวังพระองค์เจ้าอัครนาลี หรือท่านหญิงปุก เรียกคุณนุช คนอื่นๆเลยเรียกคุณนุช เคยติดคุก2 ครั้ง หม่อมเจ้าฉวีวาดเมื่อวิ่งตามในเวรพึ่งไปถึงเขมร เข้าเฝ้าสมเด็จพระนโรดม ทรงถามว่าถ้าจะอยู่ในวังก็จะทรงเลี้ยง หม่อมเจ้าฉวีวาดทูลว่าได้ท้องกับในเวรพึ่งเสร็จแล้ว สมเด็จพระนโรดมก็ทรงอนุมัติตามนั้น แต่อยู่ไม่นานก็ไปได้กับออกยาศรีนครบาลมัน แล้วเสเพรไปได้กับบิดาของพระองค์เจ้าพานดุรีนั้น เป็นเจ้าเมืองละลาเปือย ชื่อออกยาสแลนเสนาปัน เป็นเชื้อเจ๊กไม่ใช่เจ้า เกิดได้บุตรชายผู้นี้ชื่อเจ้านุช เมื่อหม่อมเจ้าฉวีวาดมีลูกแล้ว ยังเสเพรไปได้ผัวอื่นอีกหลายคน หม่อมเจ้าฉวีวาดเมื่ออยู่เมืองเขมร สมเด็จพระนโรดมหาได้เลี้ยงเป็นเจ้าหม่อมห้าม หรือจะได้ชิมรสหม่อมเจ้าฉวีวาดก็หาไม่ พระองค์เจ้าพานดุรีเมื่อออกจากพนมเปญมาสยามนั้น ก็หนีออกมาจากคุกในระหว่างปีพุทธศักราชที่ 2462 ถึง 2463 แต่เนื่องด้วยใกล้คริสต์มาส ซึ่งกระทรวงยุติธรรมเขมรปิดทำการตามแบบฝรั่งเศส เมื่อเปิดทำการแล้วจะทรงไปค้นบัญชีคุกของพานดุรีส่งมาถวาย แต่หลังจากทรงส่งหนังสือลงวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราชที่ 2469 มาถวายแล้ว พระองค์เจ้าหญิงมาริกาทรงรู้สึกว่ายังเล่าสั้นไป จึงทรงมีพระอักษรซ้ำเรื่องเดิมมาอีกครั้ง ลงวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราชที่ 2469 คราวนี้ขยายความโดยละเอียดมีเนื้อหาว่า หม่อมเจ้าฉวีวาดเมื่อเสเพรไปอาศัยอยู่ในกรุงกัมพูชา สมเด็จพระนโรดมจะได้เลี้ยงหม่อมเจ้าฉวีวาดเป็นเจ้าหม่อมห้ามก็หาไม่ หรือแม้แต่จะได้ลิ้มชิมรส เมื่อหนีตามนายเวรพึ่งไปกัมพูชาแล้ว หม่อมเจ้าฉวีวาดได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนโรดมครั้งหนึ่ง ทรงบอกว่าถ้าจะอยู่ในวังท่านก็จะทรงเลี้ยง แต่หม่อมเจ้าฉวีวาดกราบทูลว่าท่านมีครรภ์กับนายเวรพึ่งแล้ว สมเด็จพระนโรดมก็ทรงอนุมัติตามนั้น หม่อมเจ้าฉวีวาดจึงได้อยู่กินกับนายเวรพึ่งแบบเป็นเมียน้อยเขาเพราะเขามีเมียอยู่ก่อนแล้วถึง2 คนจึงอยู่กับนายเวรพึ่งได้ไม่เท่าไหร่ก็วิ่งออกไปได้กับออกยานครบาลมันและเสเพลไปได้ออกยาสแลนทิบดีปันเจ้าเมืองละลาเปยเป็นผัวอีกคนหนึ่งบังเกิดบุตรชายด้วยกันชื่อนุช ซึ่งตั้งตนเป็นพระองค์เจ้าพานดุรีนั่นแหละ เมื่อเด็กชายนุชยังเป็นเด็กอายุ6 ขวบหม่อมเจ้าปุกพระอัครนารีเอาตัวไปเลี้ยงไว้ในพระราชวังให้บ่าวในกรมเรียกลูกชายหม่อมเจ้าฉวีวาดว่าคุณ คนอื่นๆก็เรียกตามๆกันไป ทั้งหม่อมเจ้าฉวีวาดก็ได้เข้าไปอาศัยอยู่กับหม่อมเจ้าพัชนีในพระราชวังหลวงทำขนมและลูกกวาดขายได้อยู่ประมาณ2 ปีเศษก็หายตัวออกจากวังไปช้านานไพร่ไปได้กับพระพิทักษ์ราชสถานทองเป็นผัวอีกคนหนึ่ง ต่อมาพระพิทักษ์ราชสถานสิ้นชีพไป หม่อมเจ้าฉวีวาดได้ผัวใหม่เป็นที่ขุนศรีมโนมัยอยู่กรมกาวาลลีในสมเด็จพระนโรดมอยู่ด้วยกันเป็นช้านานหลายปีจนุชบุตรชายของหม่อมเจ้าฉวีวาดกับเจ้าเมืองละลาเปยนั้นก็อยู่ด้วยกัน บุตรชายของหม่อมเจ้าฉวีวาดด่าเจ้าแม่เสียต่างๆเพลาหม่อมเจ้าฉวีวาดหาเงินได้ให้สูบฝิ่นก็ดีไป เมื่อไม่มีเงินซื้อฝิ่นก็ด่าเสียป่นปี้ ซึ่งหม่อมเจ้าปุกเป็นพระอัครนารีทูลกับฝ่าพระบาทว่าเธอมีความละอายจึงขอถวายเสียเงินให้หม่อมเจ้าฉวีวาดกลับมากรุงเทพ ข้อนี้หาจริงไม่ได้ หม่อมเจ้าฉวีวาดอยู่กับคุณศรีมโนมัยเป็นช้านานหลายปีเจ้าลูกชายอยู่ด้วยด่าหม่อมเจ้าฉวีวาดเสียป่นปี้ก็ไม่เห็นเป็นละอาย สิ่งหนึ่งสิ่งใดหาไม่ได้เมื่อจะออกจากกรุงพนมเปญเลยถึงกรุงเทพนั้นด้วยขุนศรีมโนมัยผัวของหม่อมเจ้าฉวีวาดนั้นป่วยหนักเป็นไข้ทรพิษ หม่อมเจ้าฉวีวาดเห็นอาการโรคทุพพลภาพหนัก หม่อมเจ้าฉวีวาดกลัวด็อกเตอร์จะเผาเรือนและเผาเสื้อผ้าของผู้ป่วยตายเป็นโรคทรพิษ จึงร่วมคิดกันมารดากับบุตรชายทำหนังสือขายที่อยู่ให้คนอื่นเอาเงินพากันแม่ลูกไปเมืองบาสัก อยู่ที่เมืองบาสักเป็นช้านานตามที่คนเล่าบอกกระหม่อมฉันว่าเจ้านุชบุตรชายหม่อมเจ้าฉวีวาดเที่ยวเล่าเรื่องตำนานโบราณให้ชาวบาสักฟังได้เงินเป็นหลายร้อย ภายหลังบุตรชายของหม่อมเจ้าฉวีวาดกลับไปติดคุกอยู่ที่กรุงพนมเปญตัวหม่อมเจ้าฉวีวาดก็หายไปช้านานถึงพุทธศักราชที่ 2461 จึงได้ลือกันว่าหม่อมเจ้าฉวีวาดมากรุงเทพภายหลังที่หม่อมเจ้าฉวีวาดได้มรดกของคุณดวงผู้มารดาจึงใช้มือให้คนเขมรซึ่งคุ้นเคยเข้าออกในกรุงพนมเปญไปพูดชักชวนให้เจ้านุชให้หนีออกจากคุกและพาเจ้านุชเข้ามากรุงเทพในระหว่างปีพุทธศักราชที่ 2462 เมื่อกระหม่อมฉันเข้ามากรุงเทพเมื่อปีพุทธศักราชที่ 2463 หม่อมเจ้าฉวีวาดบวชเป็นนางชี กระหม่อมฉันสั่งให้เธอไปพบเธอไม่ไป ภายหลังได้ยินพระองค์เจ้ายุคุณธรบอกกระหม่อมฉันว่าหม่อมเจ้าฉวีวาดอ้างตนว่าเป็นมารดาเลี้ยงของพระองค์เจ้ายุคุณธรหม่อมเจ้ายุคุณธรด่าส่งไปให้ กระหม่อมฉันจึงเล็งเห็นว่าเพราะพระองค์เจ้ายุคนธรด่าส่งไปเช่นนั้น จึงกระหม่อมฉันส่งคนไปบอกให้ไปหากระหม่อมฉันเธอจึงไม่ไป หม่อมเจ้าฉวีวาดนั้นเมื่ออยู่ในเมืองเขมรคุ้นเคยกับกระหม่อมฉันเคยเรียกไปทำลูกกวาดที่บ้านเนืองเนืองกระหม่อมฉันได้ไต่สวนถึงเรื่องราวเก่าแก่ซึ่งเธอออกจากกรุงเทพวิ่งตามในเวรพึ่งไป หม่อมเจ้าฉวีวาดบอกกับกระหม่อมฉันว่าหลงเชื่อคนบอกว่าในเวรพึ่งนั้นเป็นอุปราชเมืองพนมเปญ กระหม่อมฉันจึงซักไต่ต่อไปได้ความว่าเมื่อออกจากกรุงเทพทิ้งผัวทิ้งแม่นั้นด้วยหลงเชื่อคนหลอกว่าในเวรพึ่งนั้นเป็นมหาอุปราชกรุงกัมพูชาก็เมื่อมาถึงกรุงพนมเปญแล้วสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินกรุงกัมพูชาชวนให้อยู่ในวังเป็นอย่างไรจึงไม่อยู่หม่อมเจ้าฉวีว่าต้องอับจนว่ากรรมซึ่งได้สร้างมาแต่ปางก่อนกระหม่อมฉันมีความสงสารชาติผู้ดีด้วยกันจึงเรียกหาให้ไปที่บ้านอยู่เนืองเนืองให้เงินอัดเธอบ้างเล็กน้อยถึงลูกชายก็ดีเมื่อติดคุกอยู่ในกรุงพนมเปญ พบที่ไหนก็โยนเงินและอัดให้ทุกๆที่ แต่บัดเดี๋ยวได้เห็นสำเนาหนังสือพระองค์เจ้าพานดุรีซึ่งฝ่าพระบาทฝากไปพระราชทานก็มีความเคืองแค้นเป็นพ้นพันทวีถึงจะอวดอ้างตั้งตนเป็นอย่างไรก็ควรจะอวดซึ่งคนที่โง่เขลา จะได้มีอำนาจราชศักดิ์ไปหน่อยหนึ่งนี่มาทำจองหองกับฝ่าพระบาทบังอาจบอกเจ้าเมืองว่ามันเป็นบุตรสมเด็จพระนโรดม และบังอาจมีหนังสือให้เจ้าเมืองส่งไปอย่างนั้นควรแต่จะทดโทษให้ถึงข้อสาหัส พระองค์เจ้าพานดุรีเมื่ออยู่ในเมืองเขมรมีชื่อว่าคุณนุชนั้นเคยเข้าอยู่ในเรือนใหญ่ซึ่งมีนามว่าคุกเขมรไปสองคราวครั้งนี้มาตั้งตนเป็นเจ้าเขมรและเป็นพระราชบุตรสมเด็จพระนโรดมเช่นนั้นก็ควรเชิญให้ไปในพระราชสำนักที่โตใหญ่ซึ่งเป็นกองอุกฤษ เมื่อปีกลายกระหม่อมฉันไปกรุงเทพพบผู้หญิงเขมรคนหนึ่งในเรือนิพานาบอกกระหม่อมฉันว่าเป็นเมียเจ้านุช ลูกชายหม่อมเจ้าฉวีวาดว่าทนอยู่ไม่ได้จึงอยากจะกลับบ้านเมืองจึงพระเขมรอยู่วัดราชนัดดาบอกว่าเที่ยวเรือนั้นกระหม่อมฉันจะกลับไปเมืองเขมรจึงมาที่เรือโดยสารกระหม่อมฉันไป กระหม่อมฉันถามว่าบัดนี้หม่อมเจ้าฉวีวาดอยู่ที่ไหนว่าไปเมืองอุดรแล้วกลับมาบางโพ ตามที่หญิงคนนั้นบอกเล่ากระหม่อมฉันว่าหม่อมเจ้าฉวีวาดพูดว่าจึงไม่ไปหากระหม่อมฉันเมื่อกระหม่อมฉันไปกรุงเทพนั้นเพราะกระหม่อมฉันเป็นเด็กกว่าควรไปหาก่อนจึงเธอไปหากระหม่อมฉันทีหลังว่าเจ้านุชได้ยินหม่อมเจ้าฉวีวาดพูดเช่นนั้นก็ตวาดเอามารดาและพูดกับหม่อมเจ้าฉวีวาดผู้มารดาเป็นคำหยาบๆหม่อมเจ้าฉวีวาดมีบุตรชายคนเดียวชื่อนุช บิดาเป็นเจ้าเมืองละลาเปยชื่อปันเป็นเชื้อเจ๊กหาเป็นเชื้อเจ้ามิได้ นุชบุตรชายหม่อมเจ้าฉวีวาดนั้นในปลายแผ่นดินสมเด็จพระนโรดมติดคุกครั้งหนึ่งออกจากคุกพร้อมกันกับคนโทษด้วยกันหลายร้อยคน เมื่อขณะเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ในแผ่นดินพระศรีสวัสดิ์ในระหว่างพุทธศักราชที่ 2461 ถึงพุทธศักราชที่ 2462 ชื่อนุชบุตรชายหม่อมเจ้าฉวีวาดติดคุกอีกครั้งหนึ่งแต่โทษเป็นประการใดกระหม่อมฉันก็ลืมไป จำได้แน่ว่าติดคุกโดยตั้งตนเป็นโจรกรรมในครั้งแรก ในครั้งหลังดูเหมือนไปตั้งตนว่าเป็นเจ้า วันนี้ได้รับจดหมายลายพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทก็จวนเพลานักแล้วไปดูบัญชีคุกไม่ทันวันนี้และวันนี้เป็นวันเกิดพระเยซูกระทรวงหยุดทำงานค่อยถึงวันทำงานกระหม่อมฉันกลับจากแก๊ปจะไปขออนุญาตกระทรวงยุติธรรมค้นหาหนังสือคุกของพระองค์เจ้าพานดุรีบุตรชายของหม่อมเจ้าฉวีวาดด้วยความแน่ก็จะฝากมาถวายต่อภายหลังควรมิควรขอทรงโปรดมาริกา หลังจากนั้นมีหนังสือฉบับสุดท้ายของพระองค์หญิงมาริกาที่ทรงพระอักษรมาถวายสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพความว่า กรุงพนมเปญวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราชที่ 2469 กระหม่อมฉันกราบถวายบังคมยังใต้ฝ่าพระบาททรงทราบกระหม่อมฉันได้ไปขออนุญาตกระทรวงยุติธรรมค้นหาหนังสือคุกและศาลกรมทัณฑ์ซึ่งตุลาการตัดสินจากโทษนายนุชบุตรชายของหม่อมเจ้าฉวีวาดซึ่งตั้งตนเป็นพระองค์เจ้าพานดุรีนั้นโทษเมื่อแผ่นดินก่อนและต้นแผ่นดินปัจจุบันค้นหายังไม่พบพบแต่สำเนาศาลกรมทัณฑ์ศาลอุทธรณ์กรุงพนมเปญเห็นพร้อมตามศาลปัตตบองขาดโทษเมื่อตอนปลายที่สุดศาลกรมราชทัณฑ์ตุลาการเมืองพัตตบองเลขที่ 194 ลงวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราชที่ 2464 ศาลกรมราชทัณฑ์ตุลาการศาลอุทธรณ์กรุงพนมเปญเลขที่ 142 ลงวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราชที่ 2464 ตัดสินโทษใส่คุกชื่อนุช 5 ปีโดยตั้งตนเป็นเจ้าแต่เนื้อเรื่องและศาลกรมทัณฑ์ศาลพัตบองยังหาไม่พบ ตามที่ศาลกรมราชทัณฑ์ศาลอุทธรณ์กรุงพนมเปญนั้นชื่อนุชเพิ่งพ้นโทษในเดือนตุลาคมพุทธศักราชที่ 2469 นี้ก็ประจวบกับที่ได้ตั้งตนเป็นพระองค์เจ้านั่นเองถ้าหาพบเนื้อเรื่องได้พร้อมมูลเมื่อใด ก็จะลอกฝากมาทูลถวายต่อภายหลัง นุชเป็นหมอสักและหมอดูชาวเขมรเป็นโอรสเพียงองค์เดียวในหม่อมเจ้าฉวีวาดปราโมทกับออกยาสแลนทิบดีปันเจ้าเมืองระลาเปือยซึ่งหม่อมเจ้าฉวีวาดนี้เป็นเจ้านายชั้นอนุวงศ์ของราชวงศ์จักรีตัวนุชเองก็ทราบด้วยว่ามารดาของตนนั้นมีเชื้อสายเจ้าจากสยาม ในวัยเยาว์นุชและหม่อมเจ้าฉวีวาดเข้านอกออกในพระราชวังในกรุงกัมพูชาเพื่อถวายงานรับใช้เจ้านายกัมพูชาอยู่หลายครั้ง กระทั่งพระองค์เจ้าอัครนารีทรงอุปการะนุชไปเลี้ยงในพระบรมราชวัง บ่าวไพร่ในพระองค์เจ้าอัครนารีต่างเรียกขานกันว่าคุณนุช ส่วนหม่อมเจ้าชวีวาดเข้าไปอยู่กับหม่อมเจ้าพัชนีเพื่อทำขนมและลูกกวาดไทยในราชสำนักกัมพูชาและเคยเข้าไปถวายงานพระองค์เจ้ามาริกายุคันธรที่พระตำหนักส่วนพระองค์เพื่อทำขนมลูกกวาดแต่อยู่ได้เพียง2 ปีหม่อมเจ้าชวีวาดก็ออกจากตำหนักหม่อมเจ้าพัชนีไปมีสามีใหม่คือขุนพิทักษ์ราชสถานทองหลังขุนพิทักษ์ราชสถานถึงแก่กรรมหม่อมเจ้าชวีวาดก็สมรสใหม่กับขุนศรีมโนมัยและพานุชออกไปอาศัยอยู่ด้วยกันสถานะทางการเงินของครอบครัวหม่อมเจ้าชวีวาดนั้นอัตคัดนัก หลังขุนศรีมโนมัยล้มป่วยลงด้วยไข้ทรพิษก็เกรงว่าแพทย์จะขึ้นมาเผาเรือนและเสื้อผ้าของผู้ป่วยจึงหลอกขายเรือนดังกล่าวให้แก่ผู้อื่นและนำเงินที่ได้ไปตั้งรกรากอยู่ที่เมืองบาสักทางตอนใต้ของกัมพูชาและอาศัยอยู่ที่นั่นร่วมกับนุชผู้เป็นบุตรชายอยู่พักใหญ่ ช่วงเวลานั้นนุชเที่ยวออกเล่าเรื่องตำนานโบราณปลำปลาให้แก่ชาวเมืองฟังซึ่งสร้างรายได้หลักร้อยทว่านุชถูกจับกุมด้วยข้อหาโจรกรรมช่วงพุทธศักราชที่ 2461 ถึง 2462 และติดคุกในเมืองเขมรฝ่ายหม่อมเจ้าชวีวาดเองก็กลับไปที่กรุงเทพในปีพุทธศักราชที่ 2461 และอ้างตัวว่าเคยเป็นพระมเหสีในสมเด็จพระนโรดมพรหมบริลักษ์ จนถูกพระองค์เจ้ายุคุณธรเจ้านายกรุงกัมพูชาตัดบริพาทอย่างรุนแรงเมื่อนุชพ้นโทษจากคดีครั้งก่อนไม่นานปีนุชก็อ้างตนเป็นพระราชโอรสกษัตริย์กัมพูชาใช้ชื่อว่าพระองค์เจ้าพานดุรีเที่ยวหลอกลวงผู้อื่นในเมืองพระตะบองตุลาการศาลอุทธรณ์กรุงพนมเปญตัดสินให้จำคุก5 ปีข้อหาตั้งตนเป็นเจ้านุชจึงต้องอยู่ในคุกเมืองเขมรเป็นครั้งที่สองและพ้นโทษในเดือนตุลาคมพุทธศักราชที่ 2469 หลังพ้นโทษนุชเดินทางเข้าสู่ราชอาณาจักรสยามพร้อมกับภรรยาชาวเขมรเพื่อตามหาหม่อมเจ้าชวีวาดโดยแอบอ้างว่าเป็นเจ้านายชั้นสูงของเขมรก่อนถูกเจ้าหน้าที่ของจังหวัดพิจิตรจับกุมตัวในเวลาต่อมา เมื่อเรื่องราวกลับตาลปัตรว่าท่านหญิงชวีวาดไม่ได้เหมาเรือสำเภาขนคณะละครของเจ้าจอมอัมพาหนีพระราชอาญาลี้ภัยไปเมืองเขมรเพราะเหตุวิกฤตวังหน้าแต่เป็นเรื่องความประพฤติส่วนตัวที่ก่อความอับอายไปทั่วราชตระกูลที่ทรงหนีไปกับนายเวรพึ่งมหาดเล็กของพระสวามีคือพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมลักษณะวงศ์กรมหมื่นวรวัฒน์สุภากรและไม่ได้เป็นเจ้าจอมในสมเด็จพระนโรดมพรหมบริลักษ์หรือมีบุตรชายเป็นพระองค์เจ้า ดังที่นายนุชหรือพานดุรีแอบอ้าง ภายหลังเมื่อหม่อมเจ้าฉวีวาดได้รับส่วนแบ่งเงินมรดกจำนวนหนึ่งท่านจึงได้เสด็จไปอยู่เมืองอุตรดิตถ์ทำให้มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาถึงแม่ชีรูปหนึ่งมาอาศัยอยู่ที่วัดท่าทองตำบลวังกะพีบอกว่าตนเป็นเจ้าหญิงไทยเชื้อสายมอญมาจากกรุงเทพ เรื่องราวของแม่ชีที่ชาวบ้านได้รับรู้คือเจ้าหญิงองค์นี้หลบหนีออกจากวังเพราะไม่เต็มใจที่จะถูกจับให้แต่งงานกับพี่ชายตนเองท่านจึงได้หนีไปแต่งงานกับเจ้าชายเขมรที่กัมพูชาจนมีพระโอรสด้วยกันและจึงกลับมาบวชชีในเมืองไทยเมื่ออายุมากแล้วชาวบ้านที่นั่นก็เชื่อว่าท่านเป็นเจ้าจริงๆเพราะหลวงพ่อทองดำท่านเจ้าอาวาสวัดท่าทองเป็นผู้ที่นับถือของชาวบ้าน ได้สร้างกุฏิให้พักและดูแลท่านเป็นอย่างดีท่านชอบเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตในรั้วในวังให้คนฟัง ท่านชักชวนให้เด็กผู้หญิงในย่านบ้านท่าทองบ้านป่ายางบ้านป่าเซาซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับวัดท่าทองให้มาเรียนหนังสือกับท่านโดยไม่ต้องเสียเงินทำให้เด็กผู้หญิงบ้านนอกที่นั่นสามารถอ่านออกเขียนได้ก่อนที่จะมีการศึกษาประชาบาลเสียอีก แม่ชียายเจ้าใช้ชีวิตอยู่ที่วัดท่าทองหลายปีจนกระทั่งมีลูกหลานมารับกลับไปกรุงเทพ ส่วนนายนุชผู้อ้างตนว่าเป็นพระองค์เจ้าพานดุรีกรมพระยาดำรงทรงเห็นว่าถ้านายนุชไม่ได้ทำความผิดกฎหมายอื่นก็ไม่ควรจะทำให้สำคัญขึ้นมาควรเรียกมาตักเตือนคาดโทษก็น่าจะพอ หลังจากนั้นเรื่องราวของนายนุชก็เงียบหายไป